ป๊าดพี่น้อง โอ้ มาลัยแสน 200,000 300,000 อย่างต่ำ มาลัย 300,000 แตกแล้วพี่น้องถือว่า วันเกิดน้องมานะนะครับวันนี้โอ้โหอบอุ่นมากเลยนะครับ ครับ ขอบคุณบ้านฮักน้องมานะด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจจากบ้านฮักน้องมานะด้วยนะครับ น้องหญิงลงมาแล้ว
แม่เด้อจ้า
มาหันเต้นน้ำเพลิน มาหันเต้นน้ำอีลาโอ้จะไปเมีย พี่น้อง เมียพี่ของพี่มีสองเมียพี่ของพี่มีสองแต่ว่ากินดองพี่เอาสี่ <laughs>
พูดฟาด พ่อกู แม่กู โอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี
เอาซองนี้มาห้องแห้งแท้
มันตกใจไหม
<laughs> ตกใจบ่
เออ
โอ้ยไทยรัตบุรีตกใจ
โอ้ย พูดปาดพูด
เอาแม่ยายนี่เมื่อทำแม่เขาแล้วแล้วเมื่อทำแม่
สื่อข่าวลม
เมื่อทำแม่เขาแล้วแล้ว
โอ้ยถามผัวอยู่ ผัวร้องเพลงอยู่นั่นแหม
อะ
ผัวร้องเพลงอยู่นั่น
โอ้ยเฉพาะเชื้อแล้วถือกับเจ้าแล้วเนาะข้ามหมากบิน
สาวจันกับกบกระติดนะจ๊ะ ตามเสียงเอานะจ๊ะ เฮ้ยมันบ่ได้ยินเสียงดอกซ้ำหนึ่ง
ว่าได้ยินหรอครับ
มันได้ยินตึม
บ่ ป้าดพี่น้องเพิ่งแน่ป้าดดีใจน้ำน้องมานาครับพี่น้องป้าด
ดีใจน้ำลูกไส้ครับ ดีใจกับน้องมานะนะ
อันนี้น้องจันจังเจ้านะฮะพี่น้องครับ
รวยแล้วก็รวยอีกรวยแล้วก็รวยอีกรวยแล้ว
รวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีกว้าพูนา
รวยเรื่อยๆรวยเรื่อยๆ
อามานะ รวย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  นี่ คุณอาเพิ่นก็ใจดีนะพี่น้องนั่นเด็กคุณอาเพิ่นนั่นๆๆนี่อามานะ
ประมาณจักแสนเหมือน
300,000อย่างต่ำครับ
300,000 กว่าเนาะ
แม่น แต่ปีกะแสนบ่แม่นบ่
ไปก่อน
แต่ปีกะแสนล่ะ
ปีก 130,000
ปีกะ130,000ล่ะพี่น้องอันนี้คออีกสอง <laughs>
ถือไว้ซื้อ ถือไว้ซื้อเด้อไม่ต้องเห็นหยัง
ป้าดพี่น้องดีใจน้ำน้องมานะครับพี่น้องครับ บ้านอบอุ่นมากเลยนะครับผมเป็นพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศนำนะครับพี่น้องครับ ตั้ง นี่นะครับพี่น้อง มันจะลงเตยล่างมากครับพี่น้องสุดกับพระละทอน เราเก็บภาพบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับ เพื่อไม่พลาดทุก วินาทีเลยนะครับ อันนี้ซ่องไหนครับ
ช่องพี่เปาครับ
อ๋อช่องพี่อ่างเปาลำเพลิน Official นะครับ นอกจากช่างตัดผม นอกจากช่างตัดผม พี่ก็ไม่เคยก้มหัวให้ใคร
ไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึงจะไปด้วยไหม อยู่รถมา ไปไปลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟ
โอ้ ผู้อยู่ทางนอกสิเป็นลมแทน
น้องมานะ วันนี้วัน Happy Birthday น้องนะครับ สื่อมวลชนมีแต่ทูมูฟนะฮะทูมูฟปักหลายเลย
YouTube ครับ
เออ YouTube บอก
แต่เครื่องนี้ใช้ TrueMove ครับ
อ๋อ ทูมูฟ
เครื่องนี้ใช้ TrueMove ครับ
ไม่ค่อยได้เล่นมุกนะ
ฮะ
มีคนรับมุกข่อยแล้วนะ
อย่ามาใกล้ข่อยได้ ข่อยเล่นเด้ ทันทีท่านได้ได
อ่อนนะ
อันนี้น้องมานาครับ นี่น้องมาอยู่นะครับ มาอยู่ครับ
มาอยู่นะ
มาอยู่ครับ
น้องมาอยู่ได้น้องมาอยู่นัดมาได้แล้วมานะ
มาอยู่ <laughs>
อ่อนอ่อน
ดูเหงี่ยก่อนครับ ดูเหงี่ยก่อน
เงีย
มันไม่ใช่เหงี่ยแล้วครับ ยางตายครับวันนี้ร้อนมาก แต่พี่น้องใครมากกำลังใจยางเนื่องแน่นครับพี่น้องครับ โอ้โห หน้าเวทีแบบหันใจไม่ออกเลยนะครับ อุ้ยเว้าไทยหันใจไม่ออก <laughs> เว้าไทยอย่างดีหันใจไม่ออก <laughs> นะครับพี่น้องครับ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ มาคลิปนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ
ถึง300,000ไหมแม่
เดี๋ยวสิอัพคลิปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องทางช่องนี้นะครับพี่น้องครับ อัปเดต Delivery อย่างใกล้ชิดทุกวันทุกวันเลยนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ อีแม่มีแตะพูงามๆเนาะ
นะครับพรุ่งนี้ครับ100
อีแม่ก็มีแตะพูงามๆเนาะ อีแม่ก็มีแตะพูงามๆเนาะจักล่ะบ่เคยได้จักเทื่อ ครับ ครับ ครับผมขอบคุณบ้านทางน้องมานาหลายๆครับ อีแม่เพิ่นควักว่าสั่นแต่ว่า บ่หยังเนาะแม่บ่เคยได้ก็เลยว่าแม่นข่อยบ่เนาะแม่นข่อยบ่เนาะ ครับ จนว่าผมบอกผมบ่เออผมอีหลี ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ปาดมาใหญ่ไว้แต่มา มาใหญ่ไม่มาใหญ่ไว้แต่มา
สวัสดีครับ
มาใหญ่ไว้แต่มา
สองคนเนี่ยไม่
เมื่อวานเมื่อก่อนยัง เมื่อวานเมื่อก่อนยังหนาวสั่นบึบๆๆอยู่อ๋อ เออเออเออ
ทำไมอ่ะไม่อยู่กับน้องเลย ห้องมัน
เอามากัดเก่ง
อ๋อเหรอ เพราะว่า น้องไม่มีคนช่วย ก็มีอาแค่คนเดียวเหนื่อย
เอาหยอกหมาแล้วบัดนี้
ต้องช่วยกัน
โอ้ยอยู่กับหมาบ่ได้เลยนี่
คนได้เนี่ยตา
หยอกหยอกมักหยอก
ของมันช่วยตามัน
นะ เป็นจังไหนแม่ตาเป็นจังได
แล้วก็แต่ว่าตายมานาน
เออ น้องมีตังค์
สวัสดีค่ะคุณปู่
น้องมีตังค์วันแรกมาอยู่ที่อำเภอตาคีเนาะเออจำได้
ชื่อแรกเลยก็คือตาคีค่ะ
เออเปลี่ยนเป็นมีตังค์แล้ว จากน้องตาคีเปลี่ยนเป็นมีตังค์เออเพราะว่าวันแรกน้องมาน้องอยู่อำเภอตาคีนครสวรรค์
ชื่อยังเป็นตาคีอยู่แต่ตามมีตัง
ตอนแรกนางไม่รู้นะเนี่ยว่ามีหมานี่พ่อเนี่ย
น้องตาคีมีตังค์
พ่อเนี่ยเป็นคนบอก
ใช่ไหม
ที่แรกอ่ะเห็นแค่ตัวใหญ่สองตัวพ่อเนาะ
เอาเจ้าของรีสอร์ทกับไฮเลยเปล่าครับ
บอกว่ามีหมาน้อย
อ๋อ เอาคือว่าจังได สวยสวย
เขาก็เลยบอกว่ามีค่าน้ำนมแน่เด้อ
เออค่าน้ำนมแม่มันเนาะ
เราเร็ว
ครับ
มาให้ปุ๊บมันอะอยากได้
กระตามเฮาสิส่งเพิ่นเนาะ
ตอนที่แม่ไปหาเมื่อกี้ตอนเมื่อเย็นน้อง
ก็ได้ให้อยู่เมื่อกี้อะเมื่อกี้แม่ให้อยู่
เอาพี่น้องครับมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์และผล Official นะครับสุขสันต์วันเกิดน้องมานะนะครับพี่น้องครับโอ้อบอุ่นหลายพี่น้องอบอุ่นหลายจนฮ้อนจนเอ้า <laughs> อบอุ่นหลายซุ่มเย็นซุ่มเย็นร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนได้อแม่เด้อเรา เดินทางตลอดปลอดภัยครับอายุมั่นขวัญยืน นะครับ
ปลอดภัยได้กังวล
ครับพบกันโอกาสหน้าครับพบกันโอกาสหน้านะครับมื้ออื่นนี่ล่ะ
แต่ว่าเฮ้ยบ่มี
มื้อแลงนี่ล่ะเนาะ
มื้อแม่สิบ่ได้ไปนำ
เห็นบ่เอาพี่
มื้อนี้ไปตัดแว่นเบิด1,000
ปาดครับ
ได้ให้น้องแค่600
ครับ
แล้วก็ให้ค่าน้ำ
ครับครับ
เบิด
ครับ
เหลือแต่ค่ารถมื้อเบ็ดประกัน
โอเคครับผมพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ พี่น้องครับ FC น้องมานามาคอมเมนต์หลายๆเด้อ FC น้องมานามาคอมเมนต์หลายๆเด้อคลิปนี้เด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ